เฮ้ยโหมันแข็งแรงมากนะครับ เปิดประมูลนะครับกดตะกร้าได้นะฮะ เปิดที่ 3,000 ครับกรณีคุณเอาไปทำอาหารได้นะครับ เฮ้ยนี่ผมหาหอยจริงจังนะผมไม่ได้ตลกนะจริงๆวันนี้ผมไม่ได้จะตลกอะไรเลยนะ คุณให้เกียรติการแต่งตัวผมด้วยนะผมเนี่ย ใครทำผม ตัดข้างมั้งเหรอ ไอ้อัมแจ็คสันหวังไม่เอาตรงเนี้ยได้อยู่เฮ้ย นึกว่าชายนี่แต่นี่มันชายนี่ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ดอนหอยหลอดนะครับผมเดินทางไกลนะครับ เพื่อมาที่ดอนหอยหลอด เพื่อ กะว่าพอหายร้อน ตอนเย็นเนี่ยค่ำๆเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆหาหอยหลอด แล้วก็จะเอาหอยที่เหมือนหลอดขึ้นมาให้เพื่อนดู แต่พอผมไลฟ์สดเสร็จ มีเพื่อนๆพิมพ์ว่า หอยหลอดเขาหากันกลางวัน ไอ้ชิบหายเอ้ยไม่มีคำอื่นเลย แต่เราลงมาแล้วนะผมก็เลยคิดว่า ผมจะหาหอยหลอดที่มันนอนดึก ก็คือหอยหลอดกลางคืน เผื่อว่ามันยังมีอยู่นะครับใครอยู่ข้างหลังผมมันกลัวแล้วดีเนี่ยกูไม่เอาซาร่าลงมาด้วยเนี่ยตอนแรกจะเอาซาร่าลงมาถ้าเอาลงมานี่คือ ตายห่าแล้ว ก็คือเพื่อนๆจำไว้นะครับผมไลฟ์นี้สอนให้รู้ว่า หอยหลอด เขาไม่หากันตอนกลางคืนนะครับ แม้แต่กบเขียดก็ยังไม่มีเลยนะครับ ผมในใจผมเนี่ยยังอยากได้ยินเสียงกบสักตัวนะครับหรือเขียดนะครับแต่มันไม่มีจริงๆนะครับ แต่ผมยังเชื่ออยู่นะฮะว่ามีหอยหลอดที่นอนดึกนะครับเหมือนเพื่อนๆนะครับ ถามจริงๆเพื่อนๆ เพื่อนๆนี่เป็นปกติแบบผมใช่ไหม วันไหนเรา meeting หาหอยหลอดตอนดึกกันไหม เพื่อเราจะเจอหอยหลอดตอนดึก มีนา